สวัสดีค่ะ พบกันที่แปลงผักเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ อย่างที่บอกนะคะ การปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบแดดร้อยฝนร้อยนะคะ หนึ่งวันพันปัญหานะคะ เดี๋ยวจะพามาดูค่ะ ตามมาเลยค่ะ จะเห็นว่าผักนะคะ ถ้าเราเดินดูเผินๆแบบนี้เราจะไม่รู้เลยว่า น้องมีปัญหาอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เหมือนของเราก็เหมือนกัน อย่าง เดสคอรัลนี้นะคะ เรามองดูแบบนี้ เราดูเหมือนว่าน้องโตแล้วก็สวยดีนะคะ แต่ว่า น้องก็ยังมีปัญหาซ่อนอยู่ เดินเดี๋ยว อย่างมินิคอส นะคะ ตัวนี้
ขออนุญาตแพลนกล้องมาทางน้องผักแทนนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นชัดๆขึ้นนะคะ อันนี้เป็น Red Coral นะคะ จะสังเกตว่าน้องมีความ ถ้ามองเผินๆแบบนี้ก็ ก็ปกติดีนะคะ แต่ว่าถ้าเราซูมกล้อง เข้าไปใกล้ๆนะคะ ถ้าดูใกล้ๆแบบนี้น้องก็แอบมีความ ใบกระด้างนะคะ เล็กน้อยนะคะ เนี่ยดูนะคะ ก็ตอนนี้กำลังให้ฮอร์โมนนมสดนะคะ แล้วก็พ่นละอองน้ำช่วงเช้าเพื่อแก้ใบกระด้างนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีก ตัวหนึ่งนะคะ เป็นมินิคอสนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ย ถ้ามองเผินๆแบบนี้ น้อง ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะคะ น้องโตไวมาก สวยเป็นพุ่มสวยด้วยนะคะ ห่อสวยมากนะคะ แต่ แต่ทีนี้นะคะ ถ้ามองเผินๆแบบนี้เราไม่รู้นะคะ แต่พอเรามาซูมใกล้ๆเนี่ยค่ะ เราจะเจอตัวปัญหาค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ พอแกวกดูด้านล่าง นี่ก็จะเจอเห็นไหมคะ มีขี้หนอน มีร่องรอยของขี้หนอนหลงเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นถ้ามีขี้หนอนแบบนี้มันก็ต้องมีตัวหนอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตัวการให้เจอ มิฉะนั้นแล้วตัวจี๊ดเดียวนะคะ แต่ว่ากิน กินเรียบเลยนะคะ กินวันเดียวเสียหายไปเยอะเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยมีตัวจริงๆด้วยเห็นไหมคะ เนี่ย ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ ยังเป็นตัวอ่อนนะ แต่ว่า วันเดียวสามารถกินได้เยอะมาก เจ้าหนอนตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ แต่ว่ากินไวมากๆนะคะ เป็นหนอนแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น เรา ไม่ว่าจะเป็น มือใหม่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าเราปลูกผักเราก็ต้องใส่ใจดูแล อย่ามองข้ามแม้กระทั่งจุดเล็กๆแบบนี้นะคะ เราก็ต้องหมั่นดูนะคะ อย่างโดยเฉพาะคนที่ปลูกผัก แล้วก็เน้นแบบไม่ใช้สารเคมี ก็คือแบบผักปลอดสารพิษเหมือนของแอมเนี่ยจะไม่ใช้สารเคมีนะคะ จะใช้น้ำส้มควันไม้ หมักกับ ยาเส้นหรือว่ายาสูบนะคะ แล้วก็จะเอามาพ่น จริงๆมันต้องพ่นอยู่บ่อยๆนะคะ เพราะว่ามัน มันไม่ได้เป็นยาฆ่าแมลง มันแค่ป้องกันได้วันสองวันแค่นั้นเอง แต่พอทีนี้พอฝนตกลงมาบ้างอะไรบ้าง แค่มองข้ามไม่กี่วันนะทุกคนเนี่ยเจอเลยนะคะ วิธีจัดการกับหนอนนะคะ วิธีจัดการเราก็ต้องหาตัวการแล้วก็ ทำลาย เจ้าตัวหนอนนี่แหละให้หมดก่อนนะคะ แล้วจากนั้นก็ ใช้น้ำส้มควันไม้ผสมยาสูบที่เราหมักไว้นี่แหละมาฉีดพ่น ช่วงแรกๆนี้ถ้าเจอเนี่ยก็ต้องหมั่นฉีดหน่อยวันละครั้งเลยก็ยิ่งดีนะคะ แต่ เมื่อควบคุมได้แล้วเราก็เว้นช่วงให้เขาสามวันครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆของแอมจะส่องทุกวันอยู่แล้วนะคะ มีช่วง ที่ผ่านมานี่แหละ สองสาม วันไม่ได้ว่าง ก็เลยมองข้ามไปสอง ไม่ได้ไม่ไม่ว่าง ไม่ได้สนใจ สองสาม วันเนี่ยนะคะ ก็เจอเลย เจอหนอนเลยนะคะ มันก็เป็นอะไรที่ ก็ ไวมากเหมือนกันนะคะ พวกหนอนเนี่ยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลงเฉพาะแค่ มินิคอสตัวเดียวนะคะ เนี่ยน้องผักกาด
ฟิลเล่ก็เจอนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่าลงทั้งแปลงแล้วหรือยังนะคะ จะต้องจัดการส่องอีกทีนึงนะคะ
เนี่ยนะคะ มองเผินๆ ดูเหมือนไม่มีอะไรนะคะ แต่เนี่ยมันเหมือนมีร่องรอยของขี้หนอนอยู่นะคะ เดี๋ยวลองลองลองแกวกดูนะคะ เฮ้ย นั่นนั่นนั่นมีมีค่ะ มีเจออีกแล้วนี่เห็นไหม โอ้โห สงสัยจะลงทั้งแปลงแล้วเนี่ย มีจริงๆด้วยอ่ะทุกคน นี่เห็นไหมคะ แย่เลยอ่ะ ผักกำลังจะได้ออกแล้วอ่ะ วันสองวันนี้เองอ่ะ หนอนลงเลย ตอนแรกแอมคิดว่ามีแค่ mini cos ไม่กี่ต้นนะคะ นึกว่า ยัง ยัง ยังไม่เยอะ แต่ทีนี้ คิดว่าน่าจะลามทั้งแปลงแล้วแหละนะคะ น่า น่าจะต้องส่องทุกต้นแล้วแหละงานนี้นะคะ โดยเฉพาะ mini cos นะทุกคน mini cos มันจะต้อง มันห่อ มันจะต้อง แกวกดูตามก้านตามกอมันให้ดีนะคะ นี่ นี่คือตัวการของเขานะคะ ค่ะทุกคนก็ แอมขอตัวไปจัดการกับน้องหนอนนี่ก่อนนะคะ แล้วก็จะทำการผสมน้ำหมักควันไม้นะคะ เพื่อที่จะมาพ่น ฉีดซ้ำอีกนะคะ เพื่อที่จะป้องกันแล้วก็กำจัดหนอน แล้วกลางคืนแอมก็จะต้องมาส่องทุกวันด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าถูกใจรบกวนกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ